เออ สวัสดีทุกคน สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พุทธศักราช พุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้กับผมนาย ดีโด้ พงษ์ศรีรา ผู้ดำเนินรายการช่องนี้ขอกล่าว ให้ทุกคน จงมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ในปีใหม่นี้ ขอให้คนที่ยังล้มเหลวก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ คนที่พบแต่เรื่องเลวร้ายเรื่องแย่ๆก็ขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆ เรื่องราวที่ดี และขอให้ปีนี้ทั้งปีเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของตัวท่านและครอบครัวของท่าน ส่วนคนโสดก็ขอให้ประสบสมดังปรารถนาที่ท่านต้องการ ขอบ ขอบคุณครับ